หลังสุดท้ายเลยจ้ะ อู้
ปลาคอกลาง
เอา
คอกลาง
หลังสุดท้ายเนาะ
มัน
สุดท้ายคือไอเจ็บ
ก็มีแมงดานี่จ้ะ
เป็นตาบ่ เป็นตาอยู่ได้แล้วเนาะ ถือยัง
ตัวนี้นี่แมงดา
ได้เลยเธอก็จังเห็นแมงตับเต่า นี่นี่นี่
ใส่
นั่น
นี่
เออ แมงขี้เต่า
นี่ตัวหนึ่ง
เอ้า สอง สองตัว โอ้ยมีหลุนมีหลุนว่างนี่ ว่าอยู่น้ำมันสีขาวๆอ้าวแมงขี้เต่า มันปลาซิวหน่อยเอาอยู่บ่ สองตัวเนาะ วันนี้สาวนางลงหวยลงหอง จักสิได้หยังจ้ะ หาสอนหาสาจ้ะ มีบ่ ไอ้หยัง คือขาหยังวะ อู้ยแม่งอันนั้นอู้นี่นี่
นี่
อุ้ย ตัวปูเด้นี่ อุ้ยว่างนี่สาม
สามตัวเนาะ
สาม ว่าอยู่หันเป็นสีติงติง เอารุ่นรุ่น ส่วนทั้งหุ่นสิมีได้เถ่า ทั้งส่วน เป็นจังได คือบ่ บ่มีเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอา FC ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางกับสิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลงห้วยลงฮ่องจ้าใส่ตุ่มสอนแมงดาจ้า เสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่18มีนาคมจ้า2567จ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิมามีหยังแน่จ้า
ก็มีแมงดานี่จ้ะ
เป็นตาบ่ เป็นตาอยู่ได้แล้วเนาะ ถือยัง
ตัวนี้นี่แมงดา
ได้เลยเธอก็จังเห็นแมงตับเต่า นี่นี่นี่
ใส่
นั่น
นี่
เออ แมงขี้เต่า
นี่ตัวหนึ่ง
เอ้า สอง สองตัว โอ้ยมีหลุนมีหลุนว่างนี่ ว่าอยู่น้ำมันสีขาวๆอ้าวแมงขี้เต่า มันปลาซิวหน่อยเอาอยู่บ่ สองตัวเนาะ มื้อนี้สาวนางลงห้วยลงฮ่อง จักสิได้หยังจ้ะ หาสอนหาสาจ้ะ มีบ่ ได้หยัง คือขาหยังวะ อู้ย แมงอันนั้น อู้ นี่นี่
นี่
อุ้ย ตัวผู้เด้นี่ อุ้ย วังนี่สาม
สามตัวเนาะ
สาม วาอยู่หันเป็นสีติ่งๆ เอา รุ่น รุ่น สวนทั้งหนสิมีได้เถ่า ทั้งสวน เป็นจังได คือบ่ บ่มีเนาะ ใจไปต้องนี่ เปิดออก นั่น สี่ นั่นปลาคอกั้ง ปลาคอกั้ง อุ้ย ได้สี่
ไปเก้านี่
สี่ตัวแล้ว จังได จังได มันสิไต่ดอก มันสิไต่ออก จะสิด สิดเลย แมงดามันสิไต่ออก อุ้ย สวนทั้งพุ่น สวนทั้งนั้นมีดอก เขาเอ้ย ใบตองทั้งนั้น เคลียร์ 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 นี่บ่ อู้ กุ้ง นี่กุ้ง กุ้ง กุ้งเท้ากุ้ง นี่ครับ กุ้งไปปน นั่น นั่นตัวนึง
โอ้
นี่ นี่เท้า นี่ ตัวหนึ่ง นั่นตัวหนึ่ง กุ้งขาว นี่ นี่ เอากุ้งไปก่อยเนาะ คือบ่น้องนี่
โอ้โห
นั่น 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 นั่น
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
<laughs> อู้ ตัวผู้
ตัวผู้เนาะ
ยังตัวแม่ได้มานี่ ผู้เพิ่นหมานไว้ตักลงบาตรแหลกเพิ่นก็ได้ อ้าว นั่นได้ปลากระเดิดเท่า
เดี๋ยวนะ
นี่ เอาลงบาทแรกก็หมานเลย เอาเบิ้งบาทที่สองพี่สอนยาวมาพี่ ก็สอนสั่นแท้ คือบ่ สิดออกมันก็ไต นี่ กุบลงเออ เอารอบที่สาม บ่มี
เขาเนาะ
เป็นจังไดบาทนี้
โอ้ดิ
อู้ดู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 
มัน
อุ้ย เอาวังนี่สองเลยเนาะ
สอง
เป็นหกเลย หกโต โอ้ย แม่งขี้เต่าบ่
ได้คือบ่
จ้ะ ท่านนี้
นั่นนั่น
อ้าว แม่น ตัว
ปูบ่
ตัวปู อ้าว เอากระมันคือกัน ตัวที่สองบ่มีบ่
น้ำมันยังไหลอยู่เนาะ
ยังไหลอยู่
กุ้งบ่
กุ้งขาว กุ้งฝอย กุ้งขาว เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเก็บใบตองออกก่อน มันตัวน้อย มันหักหลายอยู่ มันหักตัวน้อย นี่ กุ้งขาวตัวใส ถืออยู่เด้ นี่ แต่ว่ามันตัวเป็นหยัง กุ้ง ลำห้วยน้อยเนาะ บ่แม่นกุ้งกล้ามแดงเด้อ มันหลายอยู่แต่ยิบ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 บ่เหลียวบ่เห็นมัน
มันใสๆเนาะ
มันโตใสๆ
มันก็
บ่ตายไปแล้วเด้อ
มันนี่ก็ลงห้วยลงฮ่องเอาเนาะ
ลงห้วยลงฮ่อง สอนกุ้ง อู้ หลายอยู่เด้ มันหักตัวน้อย ปุ๊ ยิบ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  อู้ สอนแยงบ่ถือขนาดบ่ อ้าว
ยังไง
แมงดา
โอ้ แมงดาปูตัวนี้
ตัวปูอีกเลย อ๋อ แปดเบิดโตแล้ว
อยู่เด้อ
มันไม่ปูวะ เอาเด้อ มันโตเนาะ คือเย็นแท้ <coughs> อู้ กุ้ง กุ้งบ่
กุ้ง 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 มันกุ้งเด้อบาด
ตัวงามเนาะ
งาม
หลังแรกเนาะ ไปลุ้นไปชมหลังหน้าจ้า มื้อนี้สาวนางลงห้วยลงฮ่องคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวนางสิเป็นมือกล้องจ้า เปลี่ยนคนยกตุ่มจ้า มื้อนี้สิให้บ่าวเอ็มเป็นคนยกจ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้า ว่ามื้อนี้สิหมานบ่จ้า จังได๋หลังนี้ คือบ่
เย็นสิลี
เย็นสิลี <laughs> ห้ำกะยังเนาะ โอ้ย คืออยู่ตัวนี้ อ้าว หลังเล็กๆ ละหน่อยก็เอาเนาะ
ปลาซิว
พอได้หมกได้ปิ้งจ้ะ เพราะว่าเขาหนาแล้งปลาก็อึด มันขอนเนาะ ลุ้นกันยาวๆจ้า ว่ามื้อนี้สาวนางสิหมานน้อยหมานหลายปานใดจ้า บ่ได้ใส่ตุ่มมานี่กะโดนเลยเนาะ ลองมาใส่เบิ่งจ้า ว่ามื้อนี้สิหมานบ่จ้า เผิ้งจ้า ฮังใหญ่ๆจ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้า ต้นสูงสูงจ้า คือต้นของเพิ่นจ้า แบบสูงจ้า คือบ่ เป็นจั่งใดน้อหลังนี่ อ้าว มื้อนี้สิได้ไห้หรือสิได้หัวน้อมื้อนี้ อุ้ย มีแต่แมงตับเต่า มีแต่แมงขี้เต่าจ้ะ ปลาไปไสเบิดแล้วเฒ่า
ตับเต่า
มีแต่ตัวแม่เนาะ จ้า ลุ้นกันหลังหน้าจ้า เป็นจั่งใดหลังนี้ คือบ่ คือบ่น้อ คือเห็นกะปูอยู่ โอ้ หมาน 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 หมานแล้ว หมานแล้ว
ขาด ตุ่มขาด
ขาด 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 ตุ่มขาดบ่
ตุ่มขาดติล่ะ
สั่นลงเลย ถึงๆ โอ้ย ขาดเบิดนะ กะปูหินติละเฒ่า เอ้า ได้ส่ำใดก็เอานั่นละ ทั้งปลาทั้งปูเนาะ กุ้งก็บ่หันเข้าแล้ว ของกะปูหินเข้า คือบ่น้อ <coughs> คือเย็นเด้ อุ้ย คืออยู่ตัวนั้น ปลาหยังเฒ่า อุ้ย คืออยู่ ปลาซิวเนาะ ปลาขาวจ้ะ เอา ตัวงามเนาะ ดีปิ้งเลย ปิ้งทั้งเกล็ด ทาเกลือ ตำบักถั่ว ตัวหนึ่ง ปลากระเดิด สาวนางใส่ตุ่มไว้ค่ำวานนี่จ้ะ สอนแมงดาแล้วก็มาใส่ตุ่มจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันจ้าว่ามื้อนี้สิหมานบ่จ้า แมงดาสาวนางก็ได้แปดโตจ้ะ คือบ่ อู้ ปลาหยังอันนั้น
เอียน
อู้ย เอียน อู้ย ตัวใหญ่ตัวนี้ เอาใส่ถุง เอาใส่นำกัน
เอียนตัวหนึ่ง คอกลางตัวหนึ่ง
เอียน ตัวงามขนาดเนาะ ถืกใจบ่าวเอ็มเลยจ้ะ
ตุ่มขาด
ตุ่มขาดบ่เฒ่า
คนหกคนหก
โอ้ย แสดงว่าออกตัวหน่อยออกเด้นี่ โลเท็ด เอาคือว่า
ไม่ต้องอะไร
โลเท็ด อู้
อ๋อ
อ้าว
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ มันอยู่เนาะ หลังเล็กๆน้อยๆจ้ะ ตัวงามอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้สาวนางบ่ได้เอาติกน้ำมาจ้ะ เอาใส่ถัง คืออยู่บ่ คือเย็นแท้ อ้าว
ตับเต่า
แมงตับเต่ากับกุ้งบ่ คือหยัง
กุ้ง
กุ้ง กุ้งตัวงามอยู่เนาะ หลายอยู่ตัวน่ะ ตุ่มขาดบ่ ตัวงามๆเนาะ
กุ้ง
กุ้งกับแมงจีเต่าจ้ะ แมงจีเต่าก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ อู้ ปลาหยัง อะหยังอะไร งู <laughs> งูเพิ่นเขากินปลาเนาะ ตายแล้วบ่ ไปเอาขึ้นอยู่โคก พี่เจนสิลีแท้เนาะ คือจังปลาบ่อนอยู่เนาะ หากบ่เข้าตุ่ม ห้ำยังคือเก่า อิหยังอะเฒ่า
ปลาซิว
กุ้งขาวบ่ ปลาซิว เอ้า
อ๋อ
หลังน้อยๆ
ใช่เหรอ
แปวแวว บ่ถือเลยหลังนี้ ยินสิลี หลังสุดท้ายเลยจ้ะ อู้
ปลาคอกลาง
เอา
คอกลาง
หลังสุดท้ายเนาะ
มัน
สุดท้ายคือไอเจ็บ หลังสุดท้ายโตงามอยู่จ้ะ ปลาคอกลาง3โตจ้ะกุ้ง กระโตงามงามจ้ะ ปลา เป็นตะกอย กุ้งโกโยตีแฮง จ้าก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้าสรุปยอดใดยอดมานจ้าสอนแมงดามื้อนี้สาวนางก็ได้เป็น8โตจ้าใส่ตุ่มกะมันพอได้อยู่ได้กินจ้าปลาไหลก็ได้ตัวหนึงจ้า ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้า ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับส่องเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้าสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า